บทที่ ห้า การเพิ่มขึ้นของสติปัญญา เมื่อสมัยไพลสโตซีนก้าวหน้าไปความฉลาดก็กลายเป็นปัจจัยที่โดดเด่นในการวิวัฒนาการของมนุษย์โฮโมอีเร็กตัสได้พัฒนาความสามารถที่ซับซ้อนมากขึ้นเพื่อรับมือกับความท้าทายของสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ความสามารถในการสร้างเครื่องมือได้พัฒนาจากหินลับคมธรรมดาธรรมดาไปสู่เครื่องมือที่ได้รับการขัดเกลามากขึ้นเช่นหอกและมีดกระดูกเครื่องมือเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกมันล่าและรวบรวมอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังทำให้พวกเขาได้เปรียบในการต่อสู้กับผู้ล่าอีกด้วย การสื่อสารมีบทบาทสำคัญในชีวิตของโฮโมอิเร็กตัสพวกเขาพูดคุยผ่านภาษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศตำแหน่งของฝูงสัตว์กินพืชและสัญญาณของท้องฟ้ายามค่ำคืนภาษาทำให้เกิดการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นและสร้างเรื่องราวที่มีความหมายต่อโลกรอบตัว โครงสร้างทางสังคมของโฮโมอิเร็กตัสมีความซับซ้อนมากขึ้นพวกเขาก่อตั้งกลุ่มครอบครัวสหกรณ์ที่ออกล่าเป็นทีมและปกป้องซึ่งกันและกันจากผู้ล่าการแบ่งงานเป็นเรื่องปกติมากขึ้น โดยมีบทบาทที่ชัดเจนในการล่าสัตว์การรวบรวมและการดูแลเด็กผู้เฒ่าผู้มีประสบการณ์และภูมิปัญญามีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดประเพณีและความรู้ การได้มาของไฟถือเป็นก้าวสำคัญในวิวัฒนาการของโฮโมอิเร็กตัสการเรียนรู้ที่จะควบคุมไฟทำให้พวกเขาได้รับความอบอุ่นในคืนไพลสโตซีนอันหนาวเย็นและเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ช่วยให้พวกเขาทำกิจกรรมได้นานกว่าชั่วโมงแห่งแสงแดดไฟยังเป็นเครื่องมือในการทำอาหารอีกด้วยช่วยให้พวกเขากระจายอาหารและใช้อาหารในรูปแบบใหม่ เมื่อเวลาผ่านไปโฮโมอิเร็กตัสได้เริ่มสำรวจดินแดนที่อยู่นอกสถานที่กำเนิดซึ่งทำให้พวกเขาได้พบกับกลุ่มสายพันธุ์ต่างๆในส่วนต่างๆของโลกการเผชิญหน้าและการผสมผสานทางวัฒนธรรมเหล่านี้ช่วยเพิ่มพูนความรู้และความสามารถในการปรับตัวพวกเขาแบ่งปันเทคนิคการล่าสัตว์การรวบรวมและการเอาชีวิตรอดและเมื่อพวกเขาเคลื่อนที่ไปรอบโลกพวกเขายังได้แลกเปลี่ยนความคิดและเทคโนโลยีกับกลุ่มโฮโมอิเร็กตัสอื่นๆการได้รับความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทำให้พวกเขาสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างยั่งยืนพวกเขาเรียนรู้ที่จะสังเกตสัญญาณของธรรมชาติและเข้าใจวงจรของพืชและสัตว์ภูมิปัญญานี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นฐานความรู้ที่เติบโตขึ้นตามกาลเวลา การพัฒนาสติปัญญาในโฮโมอิเร็กตัสก็แสดงให้เห็นในความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะและจิตวิญญาณด้วยพวกเขาเริ่มสร้างวัตถุตกแต่งและรูปปั้นที่เป็นตัวแทนของสัตว์และพลังแห่งธรรมชาติการแสดงทางศิลปะเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเข้าใจที่เพิ่มมากขึ้นและความซาบซึ้งต่อโลกรอบตัวพวกเขาด้วย ณ จุดนี้ยุคไพลสโตซีนถือเป็นการกำเนิดของสายพันธุ์ที่สามารถสร้างและถ่ายทอดความรู้ร่วมมือกันในชุมชนและแสดงความเข้าใจโลกผ่านศิลปะและจิตวิญญาณ ในบรรยากาศที่มีชีวิตชีวาของไพลสโตซีนโฮโมอิเร็กตัสได้พบกับความเป็นจริงใหม่ การมาบรรจบกันของกลุ่มต่างๆในการเดินทางผ่านดินแดนที่แตกต่างกัน การเผชิญหน้าเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้เทคนิคและความเชื่ออย่างลึกซึ้งอีกด้วยบนที่ราบอันกว้างใหญ่ และลึกเข้าไปในป่าชนเผ่าต่างๆที่แยกจากกันด้วยระยะทางทางภูมิศาสตร์จำนวนมากได้ผสมพันธุ์กันก่อให้เกิดสายใยแห่งปฏิสัมพันธ์วัฒนธรรมที่หล่อหลอมวิวัฒนาการของโฮโม อิเร็กทัสในรูปแบบที่น่าทึ่ง การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างกลุ่มโฮโมอิเร็กทัสกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญสำหรับการพัฒนาสายพันธุ์ความหลากหลายของการล่าสัตว์การรวบรวมและการเอาชีวิตรอดผสมผสานกันเป็นการผสมผสานเทคนิคที่รวมสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละชนเผ่าปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ขยายทักษะของโฮโมอิเร็กทัสเท่านั้นแต่ยังส่งเสริมความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นและวิธีการต่างๆในการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งเหล่านี้ การทำงานร่วมกันระหว่างชนเผ่ากลายเป็นกลยุทธ์สำคัญในการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เปลี่ยนแปลงไปของยุคไพลสโตซีนทำให้เกิดการทำงานร่วมกันอันเป็นเอกลักษณ์ที่ก้าวข้ามขอบเขตทางภูมิศาสตร์อิทธิพลของการเผชิญหน้าทางวัฒนธรรมเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการปฏิบัติในชีวิตประจำวันเท่านั้น นอกจากนี้เขายังทิ้งร่องรอยไว้บนการแสดงออกทางศิลปะและจิตวิญญาณของโฮโม อิเร็กทัส ความเชื่อและตำนานที่มีร่วมกันระหว่างชนเผ่าทำให้เกิดโครงสร้างร่วมกันที่เชื่อมโยงชุมชนที่กระจัดกระจายการแสดงทางศิลปะมีความสมบูรณ์และเป็นสัญลักษณ์มากขึ้นสะท้อนถึงการบรรจบกันของมุมมองและการเล่าเรื่องจิตวิญญาณที่หยั่งรากในธรรมชาติและแบ่งปันประสบการณ์กลายเป็นสายสัมพันธ์ที่รวมกลุ่มเหล่านี้เข้าด้วยกันก้าวข้ามอุปสรรคทางกายภาพและสร้างเอกลักษณ์ร่วมกันในการวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ในบริบทของการเผชิญหน้าและการผสมผสานทางวัฒนธรรมนี้โฮโมอิเร็กทัสไม่เพียงแต่มีชีวิตรอดเท่านั้นแต่ยังเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยความสามารถของพวกเขาในการเรียนรู้จักกันและกันและบูรณาการมุมมองที่หลากหลายได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นข้อได้เปรียบทางวิวัฒนาการที่สำคัญ ดังนั้นสมัยไพลสโตซีนจึงไม่เพียงเป็นช่วงเวลาแห่งความอยู่รอดเท่านั้นแต่ยังเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย โดยที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มต่างๆได้ขับเคลื่อนโฮโมอิเร็กทัสเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความเข้าใจการทำงานร่วมกันและวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องโฮโมอิเร็กตัสอยู่บนธรณีประตูของยุคใหม่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ซึ่งความฉลาดและความสามารถของพวกเขาจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องปูทางไปสู่การพัฒนาในอนาคตและความสำเร็จอันน่าทึ่ง โฮโมอิเร็กตัสมีความฉลาดและความสามารถที่เพิ่มขึ้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลายตั้งแต่ที่ราบลุ่มไปจนถึงภูเขาชายฝั่งและป่าไม้พวกมันเป็นสายพันธุ์ที่มีความหลากหลายและปรับตัวได้สามารถอยู่รอดและเจริญเติบโตได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาณจุดนี้สมัยไพลสโตซีนถือเป็นยุคแห่งการผงาดขึ้นของสติปัญญาของมนุษย์โฮโมอิเร็กตัสได้พัฒนาความสามารถขั้นสูงที่ช่วยให้พวกเขาอยู่รอดและเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายความสำเร็จของพวกเขาในการสร้างเครื่องมือการสื่อสารและการจัดระเบียบทางสังคมเป็นลางสังหรณ์ของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติบนโลกซึ่งจะเผยแผ่ออกไปเป็นเวลาหลายพันปีและก่อให้เกิดอารยธรรมดังที่เราทราบ